Morning, Jeffrey. Sleep okay?
Okay.
เดี๋ยวจะมาเก็บกินอาหารเสริมช่วงเช้าๆอยู่ข้างๆบ้านของเรานี่เอง อันนี้หม่อนบุรีรัมย์ใบใหญ่นะคะ แต่หลังๆนี่ใบไม่ค่อยใหญ่ละ ลูกก็จะดกแทน เขาจะออกอมหวานมากกว่าพันธุ์เชียงใหม่ลูกดกนะคะ
Okay.
เนี่ยถ้าสุกงอมๆอย่างนี้เราก็จะไปทำสมูทตี้ แล้วก็เติมมะนาวลงไปหน่อย จะได้อมเปรี้ยว อมหวานจะได้อร่อยขึ้น แต่ถ้าจะไปทำแยมก็เอาครึ่งๆนะ เอาสีม่วงๆที่ค่อนข้างสุกอะ อย่า อย่าให้สุกงอม เอาสีที่ออกเหลือบแดงๆ เขาจะมีความอมเปรี้ยวนะคะ จะทำแยมอร่อย แล้วก็เราก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะ ให้เขาออกอมเปรี้ยวนะ ไม่ให้หวานมากนะ ช่วงนี้ต้นนี้สุกเยอะกว่าเพื่อน เก็บก่อน เดี๋ยวร่วงหล่นแล้วเสียดาย ของดีใกล้ตัวนะคะ ลูกหม่อนเนี่ย แก้วงแก้หวัด เสริมภูมิต้านทาน ต้านมะรงมะเร็งก็ว่าไป ช่วงนี้เป็นหวัดต่อฤดูนะ ไม่ได้เป็นมาเป็นปีละ ปีสองปีเป็นครั้งหนึ่งหวัดนะ มีไอไออยู่เลยเพราะว่า ก็จะงดพวกของเย็นๆไม่ค่อยได้นะ หน้าร้อนนี่ก็จะกินเครื่องดื่มเย็นๆ กาแฟเย็น ชาเย็นอะไรเงี้ย ก็เลยยังไม่หายสักที วันนี้ก็อาจจะเป็นสมูทตี้เย็นๆ <laughs> จากลูกหม่อน <laughs> ดื่มแล้วก็จะระคายคออยากจะไอ กาแฟดำน้ำผึ้งมะนาวก็ช่วยได้เยอะนะคะ น้ำผึ้งนี่ก็ช่วยสมานแผล แล้วก็แบบเวลาเรามีการติดเชื้ออะไรเงี้ย ในระบบทางเดินหายใจอะไรเงี้ยช่วยได้นะ แก้อาการไอ มะนาวก็วิตามินซีนะ เสริมภูมิต้านทานได้ดี เอาตะกร้าน้อยมา จริงๆจะล้นตะกร้านะ เก็บแค่นี้ก่อน เสียดายก็จะร่วงหล่น ออกหวานเนี่ย หวานหวานฉ่ำๆ แต่ว่า รสชาติเนี่ย ถ้าเป็นพันธุ์เชียงใหม่ลูกดกอาจจะออกหวานอม อม อมเปรี้ยวด้วยนะ จะ จะรู้สึกว่าจะอร่อย แล้วแต่ชอบนะ ถ้าชอบแบบฉ่ำๆก็เป็นนี้ บุรีรัมย์ใบใหญ่ ถ้าเก็บลูกสุกนี่ต้องใส่ถุงมือนะคะ งั้นก็เล็บดำปี เราจะเก็บไปฝากพวกเจ้าจ๋อทั้งหลายด้วย มันก็จะออกหวานๆนะคะ ก็จะชอบกินผลไม้ที่หวานๆ เมื่อวานนี้ก็เอากล้วยไปให้หล่อน กล้วยหลังบ้าน เครือเบ้อเริ่มเลย กล้วยปลอดสารลูกใหญ่มาก คนไม่ได้กิน <laughs> เอาไปให้ลิง พวกหล่อนก็เปรมปรี ชอบที่สุดนี่จะเป็นมะม่วงสุกนะ เอาพิซซ่ามาแลกก็ไม่ยอมนะ มะม่วงเนี่ย มะม่วงสุกชอบมาก แล้วก็กล้วยนี่ก็โอเค กล้วยสุก มันก็ไม่มีภารกิจยุ่งเหยิงอะไรมากมาย ก็จะไปให้อาหารลิง หมาวัด ผลไม้เยอะหน้านี้ ถูกๆ ซื้อมะม่วงที่ตลาดมะม่วงแล้วก็ยังไม่สุก ไปซื้อเอา อ่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บไปให้ลิงด้วยนะคะ ให้สุกงอมๆเนี่ย แล้วก็จะเนี่ย อย่างนี้เลย เขย่าเขย่าต้นนี่แหละ เก็บทีละลูกไม่เสร็จง่าย นี่ ถ้าจะเก็บไปขายใส่กล่องแพ็คกล่องดีๆต้องเก็บอย่างประณีตนะคะ ต้องเก็บทีละลูก แล้วก็อย่าปล่อยให้เขางอมขนาดนี้ ต้องมีลูกแบบยังไม่สุกงอมนะผสมไปด้วย จะได้สวยเวลาแพ็คกล่องนะ สมัยเก็บลูกหมอนไปขาย อย่างนี้ก็เอาไว้กินเอง ไว้เลี้ยงลิง <laughs> แล้วขึ้นห้างนี่ใส่กล่องเนี่ย โอ้โห ราคาไม่เบานะคะ หลายสิบบาทนะ มัลเบอรี่ อร่อยดีมีประโยชน์
เพียงแต่กระซิบว่าสุดที่รัก ฉันก็จะไม่อาจจากไป ใจเราสองชอบช้ำระกำใน คงไม่สลายมาลายลงไป หากฉันรู้สักนิดว่าเธอรักฉัน บอกกันวันนั้นให้รู้สักหน่อย ยอดดวงใจที่ฉันเฝ้าคอย คงไม่เลื่อนลอย จากสุดที่รักเอ่ย
โอเค คนสวนมาช่วยกวาดใบไม้แล้วเดี๋ยวจะได้ปิดคลิปแล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงที่ทำสมูทตี้มัลเบอรี่ก็เดี๋ยวค่อยมาแชร์แล้วกันเนาะ
Okay.
ขอให้มีวันพุธที่ดีกันทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย